ปกคลิปวิดีโอใน TikTok สวยๆ แบบนี้แบบนี้ทำยังไง วันนี้จะพาไปทำกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ และเป็น partner รายใหญ่นะครับ ติดกับ TikTok ประเทศจีนนะครับ เป็นผู้บริหารร่วมนะครับ กองถ่ายภาพยนตร์นะครับ ปั้นคุณสู่ดาว TikTok นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับมีเทคนิคการทำปกคลิปทำพาดหัวคลิป หรือว่าทำแบนเนอร์คลิปเนี่ยนะครับให้น่าสนใจเพื่ออะไรครับ เพื่อให้คนที่เขาเห็นคลิปเราเขาหยุดดูแล้วเขาก็คลิกเข้ามาดูคลิปเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราใช้ทำใน TikTok ได้เลย เพราะว่า TikTok เขามีพวกระบบแบบนี้มีแอปพลิเคชันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนวิธีการจะทำอย่างนั้น เดี๋ยวไปดูกันก่อนเริ่มต้นฝากติดตามและฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยอ่ะ ไปทำปกคลิป TikTok สวยๆกัน อ่ะนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ พาดหัวคลิปของเรานะครับ โดยการทำสวยๆแบบนี้นะครับ ว่าเราทำยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้เราทำคอนเทนต์ขึ้นมา สมมติว่าผมจะทำสอนว่าอ่าสอนอะไรนะ สอนนะครับ สอนสอนทำนะครับ ทำนะครับทำ ทำอะไรเดียทำ เอ่อปกคลิปอ่ะทำปกคลิป สวยๆแบบนี้ อ่ะผมก็ทำแยกมานะครับอ่ะเป็นสีอะไรนะครับเพื่อนๆตรงนี้เพื่อนๆทำเป็นอยู่แล้วเนาะนะครับเนี่ยแยกมานะครับแบบนี้เสร็จแล้วก็ผมก็ลากขึ้นมาทีนี้มันจะมีแอปขึ้นมาตรงนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วอ่ะมาอีกอันนึงด้วยติ๊กด้วยแอปด้วย TikTok อ่ะด้วย TikTok นะครับไม่ต้องใช้อื่นเลย เราใช้คำว่าด้วย TikTok เลย นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วเราก็อาจจะใส่เป็นสีอะไรนะครับ อย่างนี้ก็ได้อ่ะ ถ้าสีดำมาอาจจะมืดไปใช่ไหมเราก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ ก็เป็นสีแดงได้อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราขยายออกมา แบบนี้นะครับทำปกสวยๆแบบนี้ทำปก ทำปกคลิปสวยทำปกคลิปสวยๆ เราจะใช้คำว่าแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้อ่ะตรงนี้ลูกเล่นตรงนี้เพื่อนๆไปเพิ่มได้นะ สวยๆใช้คำว่าสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ด้วย TikTok เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำทำเอาแบนเนอร์นะครับ มาช่วยก็ให้เราเข้าไปกดกดตรงคำว่า emotion เห็นไหมครับ ตรงรูปยิ้มยิ้มกลมๆ ให้เราพิมพ์คำว่าแบนเนอร์ครับแบนเนอร์นะแบนเนอร์ B A N N banner อ่ะแบนเนอร์แบบนี้เลย พอเราพิมพ์คำว่าแบนเนอร์นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมากันเพียบเลยนะครับ ทีนี้เราอาจจะแบบเอ้ยสีเหลืองมันสวยดีเราก็เลื่อนไปแล้วเราก็ move ออกมา มาวางไว้ข้างล่างนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเราก็ได้ปกแบบนี้มาอ่ะคราวนี้เราอยากได้แบนเนอร์อีกนะครับเราไปเอาอันไหนมาเราก็เลื่อนมานะครับแบนเนอร์มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะนะครับเพียบเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆเลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับเห็นไหมมันจะมีแบนเนอร์มาให้เราเลือกเพียบเลยเพื่อนๆก็ลองเล่นดูเห็นไหมเลือกเอาเลยนะครับแนวเฉียงแนวตั้งแนวนอนนะครับเราก็เลือกตามความเหมาะสมของเรานะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นอันไหนนะมันน่ารักดีอ่ะอันนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ เพื่อเอาไปตัดกับอันนี้นะครับ เห็นปะนี่ตัดกัน ทีนี้ถ้าเราอยากให้แบนเนอร์เนี่ยนะครับ แต่ละอันเนี่ยเอาอันไหนขึ้นก่อน อันไหนขึ้นก่อน อันไหนขึ้นหลังเนี่ย เราต้องเอาไอ้อันที่เราจะขึ้นขึ้นก่อนเนี่ยนะครับอ่ะสมมติเราจะเอานี้วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะมันกว้างไป ตัวอักษรมันกว้างไปหน่อย อ่ะ คราวนี้เราก็ขยับแบนเนอร์ให้มันเล็กลง อ่ะเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะครับ อ่ะแบนเนอร์เราก็จะได้ประมาณนี้ โอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอานี้ขึ้นมาเพื่อจะให้อันเนี้ยนะครับ ให้แบนเนอร์อันเนี้ยมันอยู่ข้างบนภาพอันนี้เห็นไหมครับ อ่า ก็คือจะเอาอันไหน จะเอาแบนเนอร์อันไหนเนี่ยขึ้นข้างบน ให้เอาแบนเนอร์อันนั้นเนี่ย วางที่หลังสุดเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะได้แบนเนอร์เป็นภาพแบบนี้ออกมา นี่ก็จะเป็นปกสวยๆแบบนี้ ถามว่าเราจะใส่พวก emotion เข้าไปอีกได้ไหมอ่ะสมมติเราไม่เราใส่ทำเสร็จแล้วเราอยากใส่ emotion ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ปุ่ม emotion เข้าไปได้เลยเห็นไหมตามที่ใจเราอยากได้นะครับ เราก็ไปหาปุ่ม emotion ของเราน่ารักน่ารักของเรามาวาง มีไหมมีไหม เอาอะไรดีนะครับ เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ เนี่ยผมก็จะทำปกประมาณนี้ สมมติว่าเราอยากได้อันนี้ใช่ไหมอ่ะเอาในดีอาร์ติ้งนะครับ สมมติว่าเอาแบบนี้ เออนะ อย่างเงี้ยแล้วเราก็มาคำให้มันเล็กๆน่ารักน่ารักเห็นไหม นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเราก็จะได้ปกออกมาเป็นแบบนี้ ก็สวยๆ ส่วนเรื่องของการออกแบบเพื่อนๆก็ลองไปเรียนรู้เรื่องวิธีการของการออกแบบดูว่าเฮ้ยเราจะออกแบบปกเป็นไง ก็ลองไปดูแบนเนอร์เอาเลือกสีเลือกโทนสีให้มันเข้ากับสิ่งที่เราต้องการจะทำนะครับ เราก็จะได้ภาพแล้วก็ได้ปกสวยๆแบบใจเราต้องการ โดยที่เราไม่ต้องไปทำคลิป ไม่ต้องไปทำปกคลิปข้างนอกเลย ใช้ปกคลิปใน TikTok เนี่ยนะครับ ประเด็นคือถ้าเราไม่ใช้เราไม่ใช้ไอ้พวกเนี้ยนะครับภายนอกเราใช้ข้างในของ TikTok ข้อดีคือ TikTok เขาเขาก็จะไม่ลดค่าการมองเห็นของเราลง เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆพยายามนะครับ ฝึกใช้ฝึกเล่นการทำพาดหัวการทำคลิปใน TikTok ให้ดีนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกลดค่าการมองเห็น เพราะว่าเราใช้ เครื่องมือของ TikTok ในการทำงานนั่นเอง TikTok เขารู้นะครับว่าเราใช้อะไรทำนะครับเพื่อนๆ โอเคไหมอ่ะเอาเทคนิคดีนี้มาให้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามช่องนายตุ๊กและฝากแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวมีเทคนิคใหม่เอามาฝากนะครับเพื่อนๆ